สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์ก็จะพาไปดูที่ลับ แล้วก็จะมาสอนแต่งตัวแบบใช้ ID นะคะ ID แค่ 2 อันเท่านั้น แค่มีแค่ผมแล้วก็กางเกงนะคะ นี่ วันนี้น้องไอซ์ก็จะมาสอนนะคะ แล้วน้องไอซ์เนี่ยก็จะพาไปที่ลับที่หนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนรู้กันหมดหรือยังนะ เราก็จะมาใส่ ID กันก่อน แล้วก็จะใส่ ID ไปเลยนะคะ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอตอนที่ไอซ์ใส่ ID เสร็จได้เลยนะคะ นี่เราก็ใส่ ID ไปเรื่อยๆเลยนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราพาทุกคนเนี่ยไปที่ลับตรงจุดเกิดนะคะ ข้างล่างมันก็จะมีอยู่ใช่ไหมมันก็จะมีเป็นตรงข้างล่างใช่ไหมคะ เราอะตอนนี้เราจะพาไปที่ลับที่หนึ่งนะคะ แต่เรายังไม่บอกว่าคืออะไร เราก็ใส่ชุดเอเลี่ยนนะคะ เผื่อใครอยากแต่งนี้ สามารถแต่งตามได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ส่วนตัวเนี่ยน้องไอคิดว่าน่ารักมากๆเลยนะ เสร็จแล้วน้องไอก็จะมาใส่ ID ต่อไปนะจ๊ะ ID ต่อไปของน้องไอนะคะ ก็เป็น ID ผมนะคะ เราจะเอาเป็นผมสีขาวนะคะทุกคน นี่แล้วก็ใส่ ID ไปเลย แล้วก็ใส่ ID ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เป็น ID ที่2นะคะ อันแรกเป็นกางเกงวัวขาสั้นนะคะ อันนี้ อันที่2แล้วเป็นผมนั่นเอง นี่ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นผมสีขาวนะ โบสีชมพูก็น่ารักมาก สำหรับใครที่ชอบแบบนี้ แต่เราไม่ชอบสีผมสามารถไปเปลี่ยนได้ที่ร้านทำผมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าตานะคะ เราก็กำลังจะหาหน้าตานะคะ หน้าตานี้เพอร์เฟกต์นะคะ น่ารัก แล้วเผื่อใครอยากได้ของตกแต่ง มันก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งนะคะ อยู่อันเดียวกับนี่นะคะ นี่ของตกแต่งเต็มเลยเนี่ย ใครอยากได้ของตกแต่งก็กดตรงนี้เลยนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลย นี่ แล้วก็ใส่หมวกอันนั้นไปนะคะ ใส่หมวกอันนี้ น่ารัก ฝนตกด้วย เรามาตอนฝนตกเลยนะทุกคน เราก็จะเอาขี่มอไซค์ไปนะคะ ซึ่งเราขอบอกเลยว่าที่ลับคือที่ทะเลค่ะ แต่เราจำทางไปทะเลไม่ได้ค่ะทุกคน เราก็ขอไปมั่วๆก่อนแล้วก็แล้วกันนะ เพราะเราจำทางไปทะเลไม่ได้ ไปมั่วๆก่อน และ พอเราไปเราเคยไปที่ไหนที่หนึ่งนะเราแบบว่าเราตอนนั้นเราเคยไปกลางเต็นท์อะเราไปมั่วๆเราเจอที่กลางเต็นท์เลยนะ แต่นั้นเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ มาดูกันว่าจะเจอไหม แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะขึ้นสะพาน ขับเร็วมาก เราก็กำลังจะไปหาทะเลกันนะคะทุกคน แล้วก็หาไปเรื่อยๆเนาะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า นี่แล้วก็ กำลังจะ หาทะเลหาทั่วเมืองแม่หนึ่งเกือบทั่วเมืองได้ หาทะเลหาทะเล สรุปเราหาไม่เจอนะคะทุกคน และเราคิดว่า ถ้าเราหาไม่เจอเราขอ reset ตัวดีกว่าค่ะเพราะตอนนี้เราจำทำการไม่ได้ จริงๆมันก็สามารถแวะไปได้เลยนะคะถ้าใครไม่อยากมาเสียเวลาตรงนี้แวะไปเลยดีกว่าค่ะแต่นี่เราอยากไปอะเนาะอยากไปไปไม่เป็นก็อยากไปอะ เราก็ หาแล้วก็ไปทางนี้นะคะ นี่ เจกรถมอไซค์ไม่เอาดีกว่าเพราะฝนตกอะเนาะ มันก็บอกว่าโปรดรอนะคะแล้วก็รอไปเอาเป็นรถกอล์ฟนะ นี่รถกอล์ฟ มาเร็ว เราก็ลองไปทางเดิมดูเนาะ เผื่อจะเจอ ตอนนั้นน่ะเราไปทางนี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายมั่ง เลี้ยวซ้ายขวาร้ายซ้ายดี มาดูกันอย่างที่เขาพูดจริงไหมขวาร้ายซ้ายดีซ้ายจะดีจริงไหมมาดูกันเลย นี่ถ้าเจอแปลว่าเขาพูดกันจริงนะ ขวาร้ายซ้ายดีเนี่ย แล้วก็ยังไม่เจอนะ แถมขับรถไปชนรั้วเขาอีก เราก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ไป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  let's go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 โอ้โอ้ชนชน let's go วิ่งทะเลขวาร้ายซ้ายดีมีจริงเหรอเนาะ นี่เราก็เจอทะเลแล้วนะ ลบรถก่อนเสร็จแล้วเราก็กระโดดทะเลไปเลย กระโดดกระโดดกระโดด แล้วก็ว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำทุกคนเห็นบ้านตรงนั้นไหมคะมันจะเป็นบ้านแบบกระท่อมอะเนาะเราก็ให้เราอะว่ายน้ำนะคะแล้วก็ไปถึงบ้านกระท่อมนั้นและมันก็จะมีห้องลับอยู่นะคะซึ่งถ้าใครรู้แล้วนะคะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ต้องดูนะคะแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูได้จ้า ฝากกดไลค์ด้วยนะถ้าดูแล้วเนี่ย เราก็เปิดประตูเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเราให้ตรงฝักบัวเนี่ย เห็นไหมมีห้องลับ ให้เราแบบว่าขึ้นตรงฝักบัวไปเสร็จแล้ว อันนี้ก็เปิดไฟได้ด้วยนะ เสร็จแล้วมันก็จะมีห้องลับแบบนี้ มีกระจก มีเก้าอี้ แล้วก็สามารถเปิดไฟได้ เปิดไฟปิดไฟได้ แล้วก็เป็นตุ๊กตา โอ้โห ตุ๊กตาน่ากลัวเกิน หรือเป็นตุ๊กตาผีเนี่ยทุกคน น่ากลัวจริงๆ อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย ลองเข้าไปหน่อย อ๋อ อันนี้ออกมาข้างนอก เป็นข้างหลังนะทุกคน นี่ แล้วก็ปั่นจักรยาน สีชมพูหวานแหววน่ารัก อ้าว มีคนมาทะเลด้วยนะ แต่คนนี้เขาพายเรือไปมาดูกันว่าเรากับเขาใครจะเร็วกว่ากัน เราก็คิดว่า เขาแซงเราแล้ว เขาแซงเราแล้ว อ๋อ เขาก็จะไปเรือยักษ์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งนะคะ นี่ แล้วก็กำลังจะว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งนะ ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ล่ะว่ามีที่ไหนอีก เดี๋ยวเราจะไปนะคะ ใครคอมเมนต์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บาย มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย